แกงจืดบะช่อเด้งร้อนๆ ซดคล่องคอหม้อใหญ่ๆมาแล้วจ้า เห็นบะช่อเด้งๆแน่นๆแบบนี้จะบอกว่าต้นทุนไม่แพงอย่างที่คิดนะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้คือบะช่อเด้ง ป้าเลือกใช้บะช่อเด้งซองสีเหลืองของซูเปอร์เชฟ จะบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเน้นๆ ไม่ใช้เศษเนื้อ เด้ง แน่น นุ่ม ราคาก็สุดแสนจะประหยัด หนึ่งถุง หนึ่งกิโลกรัม เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ขั้นตอนการทำแกงจืดเต้าหู้บะช่อเด้ง นำน้ำ สี่ ลิตรใส่หม้อ ตั้งไฟ ต้มจนกระทั่งน้ำเดือด ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเตรียมวัตถุดิบในส่วนอื่นๆกันนะจ๊ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็จะมีกระเทียม เก้าถึงสิบ กลีบ ทุบพอบุบ รากผักชี ห้า ราก ผักกาดขาว สาม หัว โดยป้าจะหั่นแยกส่วนของใบและส่วนของก้านที่แข็งๆไว้ แครอทครึ่งหัวหั่นเป็นชิ้น ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายเล็กน้อยค่ะ เอาไว้สำหรับโรย เต้าหู้ไข่ สาม หลอดหั่นเป็นชิ้น ในส่วนของเครื่องปรุงที่เราจะใช้งานก็จะมี ซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ และพริกไทยป่นเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ตอนนี้น้ำในหม้อเดือดดีแล้วนะจ๊ะ ก็นำกระเทียม รากผักชี ก้านผักกาดขาว แครอท ใส่ลงไปในหม้อ นำบะช่อเด้งซองสีเหลืองของซูเปอร์เชฟ หนึ่งกิโลตักเป็นชิ้นใส่ลงไปในหม้อ ในการตักป้าจะใช้ช้อนสองอันตักบะช่อเด้งขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ ช้อนเนี่ยแนะนำให้เอาไปชุบน้ำให้พอหมาดๆจะช่วยให้ตักได้ง่ายขึ้น บะช่อเด้งของป้าหนึ่งชิ้นจะหนักประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัม หย่อนบะช่อเด้งลงหม้อแล้วต้มจนกระทั่งบะช่อเด้งสุกลอยตัวขึ้นมา ในหม้อนี้ป้าจะใส่บะช่อเด้งซองสีเหลืองของซูเปอร์เชฟลงไปทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัม ก็เท่ากับว่าต้นทุนค่าบะช่อต่อหนึ่งหม้อจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ลองคิดดูเล่นๆนะ ตอนนี้หมูบดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแน่ ถ้าเราใช้หมูบดแทนบะช่อเด้งก็เท่ากับว่าแกงจืดหม้อนี้นะจะต้องใช้หมูบดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ต้นทุนแพงขึ้นมาตั้งหม้อละ ห้าสิบ บาทแน่ พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าบะช่อเด้งของซูเปอร์เชฟช่วยให้เราประหยัดได้ยังไง คุ้มค่าสุดๆ ทำขายก็กำไรงาม ถ้าจะพูดถึงในแง่ของรสชาตินะ บะช่อเด้งซองเหลืองของซูเปอร์เชฟก็อร่อยไม่แพ้หมูบดเลยค่ะ เพราะบะช่อเด้งซองเหลืองของซูเปอร์เชฟทั้งเด้ง แน่น นุ่ม ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อย ตอนนี้บะช่อเด้งสุกลอยตัวขึ้นมาแล้ว มาปรุงรสน้ำซุปกัน ใส่ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย และพริกไทยป่นลงไป คนให้เข้ากัน ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจปรุงเพิ่มได้ตามชอบ จากนั้นใส่ใบของผักกาดขาวลงไป กดกดกดให้ผักกาดขาวจมลงไปในน้ำซุป ใส่เต้าหู้ไข่ ต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งแกงจืดเดือด ใช้ไฟแรงเลยก็ได้นะคะ เมื่อเดือดแล้วโรยต้นหอม ขึ้นช่าย แล้วก็ปิดเตาได้เลย ถ้าเกิดว่าใครมีกระเทียมเจียวก็โรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมได้เลยนะจ๊ะ ดูสิคะ แกงจืดบะช่อเด้ง เนื้อเน้นๆ น่ากินไหมล่ะ จุดเด่นอีกอย่างของบะช่อเด้งซูเปอร์เชฟ นอกจากจะประหยัดแล้วเขาก็คงรูปดีไม่หดเยอะ เนื้อแน่นๆ เน้นๆ จริงๆเลยค่ะ บะช่อเด้งซูเปอร์เชฟเขาทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เช่น ต้มยำบะช่อเด้ง ผัดกระเพราบะช่อ แกงเขียวหวานบะช่อ ทอดมันบะช่อ เรียกได้ว่าใช้ทำเมนูไหนก็อร่อย แกงจืดตัวนี้เวลาป้าจะขายนะ ป้าจะตักใส่ถ้วยขนาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถ้วยอันนี้สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะคะ แกงจืดหนึ่งถ้วยป้าจะใส่บะช่อเด้งลงไป เจ็ดถึงแปด ชิ้น เต้าหู้ หนึ่งถึงสอง ชิ้น โรยผักแล้วก็กระเทียมเจียวเพิ่ม เสร็จแล้วค่ะ แกงจืดหนึ่งหม้อที่เราทำในคลิปวันนี้จะสามารถใส่ถ้วยแบบนี้ได้ทั้งหมด สิบห้า ถ้วย หนึ่งถ้วยแบบนี้ป้าจะขายอยู่ที่ถ้วยละ ยี่สิบเก้า บาท อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าขาย ยี่สิบเก้า บาท ต้นทุนมันอยู่ที่ถ้วยละเท่าไหร่ไปดูกัน ต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งหม้อ สองร้อยสามสิบสามบาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ถ้าตักแบ่งได้ สิบห้า ถ้วย ต้นทุนวัตถุดิบแกงจืดต่อถ้วยจะอยู่ที่ สิบห้าบาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมค่าถ้วยนะ ถ้ารวมค่าถ้วยเข้าไปด้วย ต้นทุนจะอยู่ที่ สิบแปดบาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อถ้วย ถ้าขายถ้วยละ ยี่สิบเก้า บาท เราก็จะมีส่วนต่างระหว่างต้นทุนวัตถุดิบกับราคาขายอยู่ที่ สิบ บาทโดยประมาณ คิดเป็นกำไรออกมาก็กำไรดีเหมือนกันนะเนี่ย ที่ได้กำไรงามขนาดนี้ เพราะว่าเราใช้บะช่อเด้งซองสีเหลืองของซูเปอร์เชฟนั่นเอง แกงจืดแบบนี้ถ้าป้าใช้หมูบดแทนบะช่อเด้งของซูเปอร์เชฟ ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะสูงขึ้นถึง สามบาทสามสิบ สตางค์ต่อถ้วยเลย โอ้โห กำไรหายไปถึงถ้วยละ สามบาทสามสิบ สตางค์ เยอะนะนั่น ใช้บะช่อเด้งซูเปอร์เชฟดีกว่ากำไรงามงาม บะช่อเด้งซองเหลืองซูเปอร์เชฟสามารถหาซื้อได้ที่แมคโคร แผงตลาดสด และ CP Fresh Mart แนะนำว่าให้ไปหาซื้อมาใช้ด่วนเลยนะคะ ของดีห้ามพลาด ป้าก็ซื้อมาตุนไว้ใช้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าซองเดียวไม่อยู่ ยังไงเมนูนี้ต้องลองทำดูนะคะ ห้ามพลาด จะทำทานเองหรือทำขายก็น่าสนใจ วันนี้ป้าหนึ่งลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า